สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันแล้วนะคะ พี่น้อง จากห่างหายกันไป 3 มื้อเนาะค่ะ สาวแพรวก็บ่ได้มาเก็บเห็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง บ่แม่นว่าสาวแพรวบ่มาดอกค่ะพี่น้อง สาวแพรวก็มาอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าฝนมันตกก็บ่ได้สามารถถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งได้นะคะ ย้านโทรศัพท์มันพังนะคะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะค่ะ ถามว่าหมานบ่ก็หมานซุมื้ออยู่เนาะค่ะ แต่ก็ได้มาแน่บ่ได้มาแน่ล่ะค่ะ 2-3 มื้อมาเนาะค่ะ เอ้า มื้อนี้สาวแพรวเข้ามานี่ก็ได้เห็ดมาหน่อยนึงแล้วเนาะค่ะ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งนายูงกับเห็ด หรือว่าเห็ดเผิ้งเงินเขาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กับเห็ดนาขาวค่ะ เอาจั่งใดเฮาก็เข้าไปลุ้นไปตามกันข้างในคือเก่านะคะ ว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำใดเนาะค่ะ สิได้หลายบ่หรือว่าได้ส่ำใดก็ไปลุ้นไปตามซอยกันจ้า เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวค่ะ เห็ดชุดแรกของคลิปเฮามื้อนี้นะคะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาอีกสองดอกค่ะ เห็ดก่ออีกจุ่มหนึ่งค่ะ เอา ดอกหนึ่งค่ะ พออีกแล้วค่ะ สองดอก เห็ดเผิ้งเขาค่ะพี่น้อง เห็ดก่อบานหนึ่งค่ะ เอาได้ตำบ่บุ วาย เฒ่าซ้ำพี่น้อง ผึ้งเหลืองค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ เอ้า เห็ดผึ้งนกยูงค่ะพี่น้อง นึกว่าใบตองไหม้เนาะค่ะ แต่ทีแรกอะ สาวแพรวบ่ได้สังเกต แต่มาเบิ่งสังเกตเบิ่งแม่นเห็ดผึ้งนกยูงค่ะ กำลังเฒ่านะคะ เอาได้อยู่ ดอกแข็งดีอยู่นะ ข้างล่าง นาแลค่ะ บานหนึ่ง เห็ดผึ้งไข่อีกสองดอกค่ะ นี่เห็ดผึ้งข้าวเจ้านะคะพี่น้อง ละโงกเหลืองบานหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งนายู เห็ดผึ้งเขาอีกดอกหนึ่งค่ะ ทั้งนายูทั้งเขาแล้วนะคะพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ ตูมหนึ่งเนาะพี่น้อง งามงาม เห็ดผึ้งไข่ค่ะ ดอกซ้ำนี่กำลังพอแกงพี่น้อง กำลังแซ่บนะคะ ยัดใส่ปากดอกเดียวกับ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  <laughs> เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ สองตูมงามเลยพี่น้อง เห็ดนาแลดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งดอกหนึ่งค่ะ แลตูมหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งไข่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกน้อยๆก็มีนะคะพี่น้อง มันบ่ทันได้ใหญ่ ดอกซ้ำนี่แซ่บค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ ว่ามันเห็ดถ่านล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งก่อน แม่นบ่ แม่นอยู่ดอกเนาะค่ะ เฮ้ย บ่แม่นค่ะพี่น้อง หน้ามันเมินนะ บ่แม่นเนาะค่ะ บ่แม่นเห็ดถ่านนะคะ มันก็คล้ายๆ เห็ดถ่านล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แม่นค่ะ เอา บ่เอาดอกเนาะค่ะ เห็ดหน้าขาวดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดก่อจุ่มหนึ่งค่ะ ค่ะ เห็นพี่น้อง พ้อเห็ดก่อบานอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง คือทรงสีขาวแฮงแท้บุค่ะ ชุบ นี่ค่ะ เอาได้บ่ มึงดู <laughs> ถามว่ามันเฒ่าบ่ มันก็เฒ่าอยู่นะคะ ถ้าแม่นว่าบ่ถืกฝนน่ะ มันก็สิสามารถเอาได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันถืกฝนแล้วแมงกุดจี่ก็มาเจาะเนาะค่ะ เนี่ย มันก็เลยเอาบ่ได้ เห็นบ่คะ มันยังใส่ได้อยู่ค่ะ ดอกมันน่ะยังขาวอยู่เนาะค่ะ ท้องมันน่ะ เอาไว้ให้แมงกุดจี่กินซะนะคะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็บ่มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องปานใดเนาะค่ะ ก็สิได้เป็นเห็ดก่อ เห็ดผึ้ง เห็ดรวมเนาะค่ะพี่น้อง มื้อเนี่ย สาวแพรวบ่ไปไกลเนาะค่ะ สาวแพรวหาอยู่เลาะๆ รถนี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ สาวแพรวสิฟ้าวไปขายของเนาะค่ะ สาวแพรวก็มาผู้เดียวละค่ะ บ่าวอิดก็แต่งของถ่าอยู่บ้านเนาะค่ะ สิไปขายของอยู่ตลาดเนาะค่ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจักคราวเนาะค่ะ มาเก็บเห็ดให้เบิ่งนะคะ แต่ถามว่าเห็ดผึ้งนะคะ ก็มีแต่ดอกตุ่มๆ นะพี่น้อง ส่วนหลายเนาะ ก็มันน่าสิออกอีกแล้วค่ะ แต่ว่าก็สิออกห่างๆ เนาะค่ะ รอบเนี้ย เพราะว่ามันก็ออกมาโดนแล้วนะคะ โดนอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้เนาะ แต่ว่าเห็ดละโงกบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะ อยู่ใกล้ๆ รถนะคะ แต่ว่ามื้อนั้นมากับบ่าวอิดก็ได้เป็นหมู่อยู่ค่ะ แต่ว่าฝนก็ตกก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งละค่ะ เห็ดละโงกก็ได้ มื้อนั้นสาวแพรวก็ได้เต็มกะต่านี่เนาะค่ะ ว่าสิถ่าย ก็เปิดคลิปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกแฮงคักนะคะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซ้ำนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ